สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นเวลาเช้านะคะ เช้าๆเลยค่ะ ประมาณ หกเจ็ด โมงนะคะ พี่อ้อยก็ตื่นขึ้นมาก็ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาทุกวันเลยนะคะ ที่โต๊ะหมู่บูชาของพี่ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากมายเล็กๆน้อยๆค่ะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อยได้มะม่วงมานะคะ แล้วก็ถวายมะม่วงลูกโตลูกใหญ่มากนี่นะคะ นี่ค่ะ ของหลานสาวก็ส่งมาจากลำปางนะคะ แล้วก็ส่งมาก็ถวายพระซะ ลูกใหญ่ทานอร่อยค่ะ หอมมากเลย ไม่ทราบว่าเป็นมะม่วงอะไรนะคะ แต่หอมค่ะ ทางพวกนี้จะมาจากทางอินโดนะ ทางอินโดทางบราซิลอะไรประมาณนั้นแหละค่ะนะ ซึ่งก็เป็นมะม่วงซึ่งแปลกแตกต่างไปจากของประเทศไทยเรานะคะ นี่ค่ะ โต๊ะหมู่บูชาเล็กๆของพี่นะคะ ซึ่งจะต้องปฏิบัติธรรมทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ พี่เป็นหมอดูนะคะ การที่เป็นหมอดูแล้วก็ต้องเป็นหมอดูซึ่งมีธรรมะนะ เราไม่ใช่อธรรม ถ้าอธรรมเราจะรู้สึกอายนะคะ จะเข้ามาไหว้พระยังรู้สึกอาย เพราะจิตใจเรามันต่ำไง พวกอบายภูมิอะต่ำ แต่เราเป็นธรรมะที่สอดส่องดูแลนะ เพื่อนฝูง ผู้คนที่ก้าวเข้ามาในที่ตรงนี้นะคะ เพื่อมาแก้ไขปัญหานะคะ เขาทุกข์มาเขาแก้ไขด้วยปัญหาอะไร อะไรมันเกิดขึ้นกับตัวเขา แล้วเราต้องแก้ด้วยเหตุผล ไม่ใช่พี่เป็นพวก เอ่อ หมอไสยศาสตร์นะ นั่งทางใน พอมาถึงก็อ้าว ดูหน้าสักกระเดี๋ยวหนึ่งก็โอมมาลือกึกกึยกึกกึยกึกกึย อะไรประมาณนั้นนะ เสกเพียงเพียง พี่ไม่มีอิทธิฤทธิ์ค่ะ พี่ไม่มีอิทธิฤทธิ์ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ พี่ก็เป็นสามัญชนธรรมดา ทุกอย่างต้องเรียนมานะคะ เด็กๆเขากว่าจะได้รับปริญญาน่ะ เขาใช้เวลากี่ปี ซึ่งเขาเรียนน่ะ เขาเรียนค่ะ เขาไม่ได้มานั่งขีดเขียนได้ง่ายๆนะ หรือไปนั่งสอนเด็กได้ค่ะ การที่เรียนไม่ว่าจะเป็นรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์นะ ไม่ว่าจะเป็นครุศาสตร์บัณฑิต ไม่ว่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทุกๆแขนงเราต้องเรียนมานะคะ เรียนค่ะ เรียนให้ถ่องแท้เราถึงจะสอบได้สอบผ่าน สามารถที่จะพูดในสิ่งที่เราเรียนมาได้ หรืออาจจะต้องปฏิบัติในสิ่งที่เราเรียนมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย ลูกย้อยใหญ่เหมือนแอปเปิลนะ เหมือนแอปเปิลญี่ปุ่น แต่เป็นมะม่วงนะคะ อืม นี่ค่ะ โต๊ะหมู่บูชาของพี่เล็กๆค่ะ พอเหมาะ พี่ทำได้เท่าที่ทำ พระทุกๆองค์นะคะ มีแต่ผู้คนเข้ามา ถวายบูชานะคะ ซึ่งอยากจะให้พี่มาถวายบูชาทุกๆองค์เลยในที่นี้นะ ไม่ได้จัดหามาเองนะคะ พระพุทธชินราช พระพระประจำวันอาทิตย์วันเสาร์พระนาคปรกนะ แล้วก็ พระพระพระแก้วนะคะ พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร หลวงปู่ทวดนะ และพระพุทธ ทุกอย่างนะคะ เรา มีคนศรัทธาเอามาให้นะคะ จัดแต่งโต๊ะหมู่บูชาให้ พี่อ้อยไม่มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีอิทธิเดชที่ไหนนะคะ เออเอาแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ สิ่งที่พี่ต้องปฏิบัติทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็จากตรงนั้นมานั่นก็คือตู้ตำรานะ ที่พี่เรียนมานะ นี่ค่ะ พวกไพ่ยิปซีที่เรียนมาตำรานะคะ มีทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ มีทั้งนั้นเลยอยู่ใต้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตำราที่เรียนมานะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่อันนี้ค่ะ ได้ไปเดิน เอ่อแบบที่ว่าไปโชว์นะคะ ในงานสโมสร โรตารี่ที่จังหวัดกาญนะคะ เดินแบบนะคะ ที่โปรโมทไพ่ยิปซีค่ะนะคะ นี่ก็ทางด้านเหนือนะคะ เนี่ยให้เขาล้างมุ้งลวดแล้วสะอาดสะอ้านมาก มองทะลุถึงนู่นเลย ลาดหญ้านู่น นะ เนี่ยให้เขามาล้างมุ้งลวดให้นะ สะอาดสะอ้านหายใจคล่องแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็ทำน้ำหอมทุกวันค่ะ มีคนสั่งทำน้ำหอมทุกวันเลย พี่ก็ทำวันละสองสามขวดห้าขวด พี่ก็เอาไปส่งที่ไปรษณีย์ นะ ก็เป็นอาชีพ นี่ก็คือโต๊ะค่ะ โต๊ะที่ทำงานนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาคลี่ไพ่ก็จะคลี่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ตำรา นะที่เรียนมา นั่นค่ะ นั่น นั่นพานค่ะ พานครูนะคะ เนี่ยค่ะ พานครู มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนี่ยค่ะ ใครเข้ามาเขาก็ต้อง วางพานครูที่นี่นะคะ ค่ายกครูนะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ Eye Paradise นะคะ เนี่ยค่ะ ดวงตาสวรรค์ นะ อันนี้ Eye Tiger นะ เนี่ย ดวงตาเสือ พี่เช่ามานะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้ค่ะ สิ่งดีสิ่งทำทำดีสิ่งดีตอบย้อน ทำไม่ดีสิ่งไม่ดีตอบย้อน ถ้าเราทำดีค่ะ เงินทองก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพชรทั่งค่ะ ทำให้หนักแน่นค่ะ จิตใจของเราไม่หวั่นไหว นี่เพชรทั่งค่ะ อันนี้ค่ะ รูปประคำจากหลวงพ่ออุตตมะค่ะ ที่วัดนู่นค่ะ ที่ทางสังขบุรีนะคะ นี่นะคะ ไปรับมากับมือท่านเลย ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้นะ อันนี้เพชรทั่งนะคะ นี่ค่ะ เหมือนดวงตา เหมือนกะโหลกเลยนะ เนี่ยลูกตา นี่ลูกตา นี่จมูก นี่ปาก เพชรทั่งนะคะ เนี่ย เนี่ยเหมือนไหม อ่า เหมือนกะโหลกคนเลยนะคะ นี่สมอง เกิดปัญญาเลิศนะคะ สมอง พี่รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยนะก็ไม่ใช่เป็น นักไสยศาสตร์แต่ว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้บ้างเล็กน้อยแต่พี่ก็นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นนะคะ โอเค นะคะแค่นี้นะคะเนี่ยค่ะ ที่บ้านพี่มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นที่เข้าบ้านหลังนี้พี่จะเอารูปพระพุทธรูปเข้ามานะคะหลวงพ่อทุกๆพระองค์นะคะ นี่ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งครอบครัวพระพี่นางเธอนะคะ เนี่ยค่ะ เอามานะคะ เนี่ยเข้ามาในนี้นะคะมีแต่ของมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่รอบบ้านเลยนะจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องนึกถึงค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องบนมองเห็นนะคะฟ้ามีตา อย่าดูถูกนะคะฟ้ามีตา เนี่ยค่ะ รัชกาล ทุกๆพระองค์นะคะถึงเก้ารัชกาลนะคะสิบรัชกาลก็ไม่ได้อยู่ใน picture อันนี้ไม่ได้อยู่ในรูปนี้เพราะว่าเข้าไม่ได้ตอนนั้นก็มีทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะนี่พระเจ้าแผ่นดินของเราได้สวรรคตไปแล้วนี่พระราชินีของเราขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยอายุวรรณะสุขภาละนะคะ ขอให้มี ความอยู่ความเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนะคะนี่ค่ะห้องที่สอง ก็ยังไม่วายค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหม ก็จะมีเนี่ยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ นี่ค่ะ บ้านพี่เนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยโชว์รูปนะคะทั้งที่มีสิทธิ์ที่จะโชว์มันแต่ไม่โชว์ค่ะ โชว์รูปในครอบครัวพี่ไม่ค่อยโชว์หรอก โชว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคือบ้านนะคะนี่คือภายในบ้านนะคะ ภายในบ้านก็จะออกไปข้างนอกบ้านนี้ก็เป็นบ้านสองชั้นที่อยู่ตรงนู้นนะคะเป็นใต้ถุนสูงนะคะ เป็นใต้ถุนสูงแล้วก็พื้นว่างๆนะคะมีโต๊ะกินข้าวข้างบนก็เน้นสามห้องนอนแต่ในบ้านนี้ค่ะทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่ห้องนอนนะคะเนี่ย บ้านนี้มีสี่ห้องนอนใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องที่สอง ไว้รับแขก นี่ค่ะใครมาใครไปก็รับแขกที่นี่ อ่ะอยู่สุขสบายค่ะอยากนอนอ่างก็นอน อยากทำอะไรก็ทำนะที่ ที่ห้องค่ะมีอย่างนี้ทุกๆห้องมีสีเขียวของห้องพี่นี่มีสีชมพูแล้วก็มีสีฟ้านะคะ ถัดออกไปเป็นห้องที่สี่นะคะห้องที่สามก็ไม่มีห้องน้ำในตัวแต่ว่าเป็นห้องที่แบบอิสระนะคะ ให้เขาเป็นอิสระผู้คนเข้ามาในบ้านเนี่ยอยากจะใช้ห้องน้ำก็ใช้ห้องน้ำอิสระไป นะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองบ้านพี่อ้อยนะคะ ค่ะแค่นี้ค่ะ กดชอบกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ